เจ๊ไม่กินข้าวเหรอ ไปกินข้าวไป ทำเจียว กาแฟ กาแฟ จ่าดิ เฮ็ดเขาเด้อตีเด้ ไปกินข้าวไปออกไปกินอาหารเม็ดไป ไปเลย กาแฟมาหาพ่อมา ตอนนี้หิวข้าว สวัสดีกินข้าวยัง สวัสดีกินข้าวยังไปกินข้าวไป ไปกินข้าว กินข้าวยังกะกินข้าวยังกะ ไม่เป็นแผล โดนกักแน่ๆเลยโดนจี้เชอรี่กักใช่ไหม โดนจี้เชอรี่กักใช่ไหม เอาโดดเก่งอโดดเก่งอโดดเก่งอโดดเก่ง ยิ่งอ้วนๆอยู่จะโดดเยอะมันจะขาหัก ร้อนนะลูกเนาะ อากาศร้อนไหม อากาศร้อนจังเลย เปิด air condition ให้หน่อยไม่ได้มันเปลืองแอร์ <laughs> นี่พัดลมก็โอเคเลยเลยกูด ทำแจ้ว แจ้วกลับบ้านไหม ทำแจ้วตีคำแจ้วกันนะ ตีด่าคำแจ้วกันนะตีด่าคำแจ้วกันนะอดัมเจ้ว ตีด่าคำแจ้วกันนะทำเจ้ว เอาชักกี้ คิดกินข้าวยัง ชักกี้นี่ก็โดนแผล โดนกัดเหรอ ขี้ตาอีกแล้วพี่ชาคิดดิขี้ตาเยอะ พี่หนุ่มพ่อหนุ่มขี้ตาเยอะ คุณปู่ชาคิดอันนี้คือคุณปู่ชาคิด คุณตาชาคิดคุณปู่ชาคิดละ กลับบ้านกับพ่อไหม คุณปู่ชาคิด ไม่ต้องขึ้นมาหรอกลูกมันสกปรก มันสกปรก ไม่แต่ขี้ตา ผู้ให้หลวง สลิดปะ ปะ ปะ ปะสลิดปะ <laughs> สลิดกลับบ้านปะ คำแก้วอยู่นี่เด้อ คำแก้วอยู่บ้านเด้อสลิดปะสลิดปะสลิด ปะสลิด เอ้า เดี๋ยวใครอีกเขาพี่อยู่ไหน ปลาสลิดจะไม่มีแผลเยอะจังเหรอลูกโดนเขากัดอีกแล้ว